คลิปนี้นะคะเฟิร์นก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวที่ระยอง เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ นี่อยู่ข้างหลังนี่เอง คือคนก็เยอะอยู่นะคะ จะเป็นพวกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบเนียนๆได้อยู่เนาะ <laughs> ที่พักของเราก็จะติดกับทะเลเลยนะคะ ก็ไม่มีคนเหมือนเราเหมาทะเลไปเลยนะคะเนี่ย <laughs> เหมือนก้อนหินมากเลยอะตัวนี้ ตัวใหญ่มากทุกคน ปลาเยอะมากเลยนะคะที่นี่ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Withfern คลิปนี้นะคะเฟิร์นก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวที่ระยอง ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่วัดน้ำตกธรรมรสแล้วนะคะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่มาระยองเราก็ต้องมาเช็คอินที่วัดแห่งนี้นะคะ ทุกคนคือสวยมากดูด้านหลังเฟิร์นดิ โอ้ดูดิ คือสวยมากค่ะทุกคนสถานที่วัดแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่วิปัสสนานะคะ เป็นแบบพวกแบบธรรมะสอนแบบพระพุทธศาสนาต่างๆเลยนะคะ ทุกคนคือแบบภายในวัดคือสวยมากเลยค่ะทุกคน ก็ใครที่มาระยองนะคะ ก็อย่าลืมมาเช็คอินที่วัดน้ำตกธรรมรสได้นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาภายในวัดแล้วนะคะ ทางข้างในวัดนะคะ ก็เดินเข้ามาก็จะเจอพระสามทิศเลยนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บทางขวามือ ทางนี้ก็จะเป็นฤดูร้อน ตรงเข้ามาก็จะเป็นฤดูฝน ฤดูหนาว นี่นะคะตอนนี้ ฤดูหนาว ฤดูร้อนกันนะคะ นี่ข้างในวัดสวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะหลังจากที่เราออกจากน้ำตกธรรมรสแล้วนะคะ เราก็มาที่วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนี่ด้านหลัง นี่ คือองค์ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนคือแบบองค์ใหญ่มากๆ ก็เดี๋ยวเราไปสักการะกันก่อนนะคะ ทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะเฟิร์นก็เดินเข้ามาภายในวัดแล้วนะคะ ทุกคนคือวัดใหญ่มากเลยค่ะดูสิเกือบสามารถเอารถเข้ามาจอดข้างในได้นะคะ แต่ร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณมานะคะ แล้วก็ได้เลขมาด้วย ก็เดี๋ยวว่าจะไปดูลอตเตอรี่กันนะคะไป งั้นไปกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือด้านหลังทางที่พักของเรานะคะ เดินออกมานิดเดียวก็คือข้างหน้าเราก็เป็นทะเลแล้วนะคะ คือมันติดทะเลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่อ่าวไทยนะคะ ทุกคนนี่ข้างหลังเฟิร์นอุ้ยลมแรง นี่ ที่พักของเราก็จะติดกับทะเลเลยนะคะ คือเงียบมากอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาวันธรรมดาปกติด้วยนะคะ ก็ไม่มีคนเหมือนเราเหมาทะเลไปเลยนะคะเนี่ย <laughs> งั้นเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ทุกคน ทาดาวันนี้นะคะก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ ที่เฟิร์นอยู่ที่ระยองนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะพาทุกคนนะคะ ไปที่พิพิธภัณฑ์สวนสัตว์ระยองนะคะ นี่กำลังเดินเข้าไปเลยนะคะ คือแดดร้อนมาก <laughs> ยืนหนึ่งเลยค่ะ เรื่องแดดแต่เมื่อวานแดดไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าแค่ร้อนอากาศเฉยๆนี่ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปแล้วนะคะ ดีนะคะที่เรามาวันธรรมดาคนมันก็เลยไม่เยอะมากเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า ข้างในอาจจะมืดหน่อยนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบางส่วนละกันนะคะ ทุกคนไปกันเลย ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็เดินเข้ามาข้างในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ก็รอซื้อตั๋วนะคะ ผู้ใหญ่จะ30 บาท แล้วก็เด็กจะ10 บาทนะคะ ทุกคนนี่ ด้านหลัง นี่เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินเข้าไปข้างในแล้วเย้ ไปค่ะ ไปดูข้างในนะคะ ว่าเราจะเจอสัตว์อะไรกันบ้างนะคะ เหมือนก้อนหินมากเลยอะตัวเนี้ย <laughs> มันคือตัวอะไรอะมันมีบอกไหม นี่ไงมันคือปลาไหล monster ปลาดำ เออมันคือปลาไหล มอนเลพาปานดำ ตัวใหญ่มากทุกคน อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาหาเรา นี่นะคะทุกคนดิเรากำลังเดินออกมาแล้วนี่มาดูปลากันดีกว่านะคะ นี่ตัวนี้ ชน ดูสิคะ สัตว์เยอะมากเลยทุกคนนี่เห็นว่า ว้าว คุณพ่อคุณแม่บ๊ายบายค่ะ ไม่สนใจกล้องเลย โหอันนี้คืออะไรคะเนี่ยใหญ่มากโอ้ดูสิว้าย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพยูนหมูน้ำ นี่ อุ๋งอุ๋งน่ารักมาก อุ้ยตรงนี้ก็มีนะคะ โชคดีนะคะที่แบบวันนี้มันเป็นวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยคนเลยไม่เยอะเอ้ยอันนี้มันคือปลาอะไรอ่ะ ทะแด อันนี้ตากล้องของเรานะคะ <laughs> ปลาเยอะมากเลยนะคะที่นี่ อุ้ยอันนี้สวยมาก นี่เรามาดูปลาการ์ตูนส้มขาวนะคะปกตินี่อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง เอ้ย นี่หรือเราเรียกกันว่าปลานีโม่นะคะ น้องตัวน่ารักมากเลย นี่แล้วก็มีสีดำด้วยนะคะ สีดำไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไรอ่ะน้องน่ารักมากเลยอุ้ยมีปิงส้มด้วยอ่ะเดี๋ยวหาก่อนปิงส้มอยู่ไหนเจอแต่ปิงดำแล้วก็ปลาดาวนั่นไงปลาดาว ดาวหมอนปักเข็ม ดาวหมอนปักเข็มคืออันไหนอ่ะ อันนี้เราใช้กล้องมือถือถ่ายนะทุกคนมันอาจจะมืดไปนิดนึง นี่อันนี้ก็จะเป็นแค่บางส่วนที่เราถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ ก่อนเข้าพิพิธภัณฑ์นี่น้องเต่าก็จะมาต้อนรับเรานะคะทุกคนตัวใหญ่มากดูสิดูน้องเต่าดูน้องเต่าสิเห็นเปล่าตัวใหญ่มากเลยทุกคนมีหลายตัวมากเลย นี่ตัวใหญ่เวอร์ นี่กำลังกลับกันแล้วนะคะ ดูคุณพ่อสนใจ นี่นะคะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวศาลเจ้าพ่อ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวศาลเจ้าพ่อโต๊ะกงนะคะทุกคนนี่แล้วก็จะมีเป็นพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตรงนี้นี่อันนี้ผีเสื้อสมุทรจะอยู่ตรงนี้ นี่ ผีเสื้อสมุทรนี่นะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ คุณแม่ <laughs> แล้วก็ ค่มาชมวิวกันเฉยๆลมเย็นมากเลยค่ะทุกคนดีนะคะว่าฝนไม่ตกคือแบบเหมือนฝนมันจะตกหลายรอบแล้วแต่ว่าฝนมันก็ไม่ตกให้นะคะ ดีไปอากาศก็จะเย็น แดดไม่ร้อนนะคะแต่แค่แบบอากาศมันร้อนอบอ้าวเฉยๆเดี๋ยวเราก็กลับเข้าที่พักกันต่อกันเลยดีกว่าค่ะก็เดี๋ยวถ้าไปที่ไหนอีกเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ฮัลโหล วันนี้นะคะก็เป็นวันที่3แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านแต่ก่อนจะกลับนะคะเราก็ขอไปเที่ยวที่ชลบุรีก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่เขาชีจันทร์นะคะนี่กำลังเดินทางเข้าไปข้างในเลยทางข้างในของเรานี่ กำลังเดินเข้าไปเลยนะคะก็แดดอาจจะร้อนๆนิดนึงมาวันธรรมดาคนก็จะเงียบนิดนึงค่ะทุกคนไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เดี๋ยวเดินไปก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะนี่อยู่ข้างหลังนี่เอง นี่ดูสิรอบๆแอบแรงไปนิดนึง <laughs> สวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะก็หลังจากที่เราถ่ายรูปตรงนี้ไปเรียบร้อยนะคะไปจุดเช็คอินแล้วข้างในด้านในก็จะมีให้ไหว้พระกันด้วยนะคะทุกคนคือข้างในคือคนเยอะเหมือนกันนี่ ไหว้พระอยู่ค่ะข้างหลัง กำลังเดินไปคือคนก็เยอะอยู่นะคะจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบเนียนๆได้อยู่เนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระข้างในกันดีกว่าค่ะ ค่ะหลังจากที่เฟิร์นออกมาจากที่เขาชีจันทร์แล้วนะคะก็แวะมาที่สวนนงนุชกันต่อเลยนะคะทุกคนก็คือแบบมันใกล้กันเนาะก็เลยแบบก็ต้องมาเช็คอินกันก่อนนิดนึงเนาะตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในสวนนงนุชแล้วนะคะครูทุกคนดูสิ มันใหญ่มากอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะไปตรงไหนดีอ่ะก็เลยเลือกไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะคะค่าเข้าก็เสียคนละ300 บาทนะคะส่วนเด็กเข้าฟรีมันก็จะมีหลายราคาหลายแพ็กเกจเลยทุกคนก็ลองดูตามในเพจก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็เสีย300แต่ว่าถ้าจะนั่งรถมาด้วยก็บวกเพิ่ม100นะคะก็เสียไปเป็น400แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นรถมาไม่ได้นั่งรถมาด้วยก็เสีย300ปกติทั่วๆไปเลยค่ะก็เดี๋ยว ไปดูสวนนงนุชข้างในดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรบ้างใครที่มาแล้วก็มาอีกใครที่ไม่เคยมาแบบเฟิร์นก็ลองมาดูนะคะทุกคน ค่ะหลังจากที่เรากินข้าวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือแบบคือเราก็ไม่รู้จะไปไหน ไปตรงไหนดีเพราะว่ามันใหญ่มากแล้วมันก็งงมากเลยค่ะทุกคน
จะไปตรงนี้ดีไหมตรงนั้นดีไหมตรงนี้ดีไหมก็คือแบบงงพากันงงไปหมดเลยค่ะทางบ้าน
คือมันใหญ่เกินอ่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปไหนตอนนี้เราอยู่ข้างบนดาดฟ้านะคะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน เนี่ยตอนนี้คือยังพากันงงอยู่เลยเนี่ยว่าเราจะไปไหนกันดีงงค่ะงง <laughs> ความมาครั้งแรกอะเนาะทุกคนพอมาครั้งแรกมันก็จะงงๆนิดนึง เนี่ยตรงนั้นมีอะไรอะ ไม่ลองเดินไปดูเหรอ <laughs> เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ยค่ะก็งงค่ะงงไม่รู้จะพากันไปไหนเลย เนี่ยหาทางออกไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้ขึ้นมาข้างบนนะคะ <laughs> ตลกอีกแล้วว่ามาสวนนงนุชอ่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อยก็หยุด <laughs> จะบอกว่าชาวต่างชาติที่นี่คือเยอะมากเลยสงสัยน่าจะเป็นที่แบบที่ฮิตกันของชาวต่างชาติกันยิ่งโดยเฉพาะอินเดียคือเยอะมากเลยค่ะอินเดียจีนอย่างเงี้ย เราเจอทางลงแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทางลงแล้วก็ยังไงต่อก็ไม่รู้ค่ะ แต่ดีมากที่ว่ามันไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่อากาศพอทนได้ เราลงมาจากข้างบนแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็กำลังไปไหนกันต่อก็ไม่รู้จ้าไอ้ตรงที่เขาเห็นตรงเป็นเขาวงกตตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนอะ ฮะ ข้างในมันอยู่ตรงไหน กลับก็คือกลับบ้าน <laughs> ยังไม่คุ้มเลย เดี๋ยวถ้าเราไปไหนเดี๋ยวเราจะอัดมาให้ดูอีกทีนะคะทุกคน ค่ะถ้างั้นเฟิร์นก็ขอปิด vlog ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ทุกคนก็คือเดินไม่ไหวแล้วค่ะ มันเหนื่อยมากเลย คือมันใหญ่เกินค่ะ ก็เลยแบบกลับดีกว่าอะไรอย่างนี้ทริปหน้าถ้ามีทริปหน้าอะไรไปที่ไหนอีกเฟิร์นก็จะมาอ่านให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ถ้าพูดผิดหรือว่าอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เฟิร์นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เฟิร์นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย